สวัสดีทุกคนครับผมโกโก้คาร์วาโอริโนสเตช วันนี้ผมกระมาก็มาอยู่กับเกมใหม่ล่าสุดอย่าง Battlefield Hardline Beta Edition ก็คือเวอร์ชัน Beta นั่นแหละ พูดที่มันเท่ไปงั้นอ่ะก็ให้ทดลองเล่นครับผมกับในส่วนของ Multiplayer ซึ่งยังไม่มีอะไรมากมายครับผมก็ลองเล่นไปตาหนึ่งโอ้โหเครียดเลยอะไรก็ไม่รู้ ซึ่งเกมนี้เนี่ยได้ทีมงานของ Dead Space Series มาทำ ภาคนี้นะครับผมซึ่งจะเป็นอย่างไรก็ต้องรอดูตัวเต็มครับ โอเค ตอนนี้ก็มีอยู่ไม่กี่ด่านครับ ก็เป็นด่าน High Tension ในโหมดของ Heist ซึ่งตอนนี้มีแค่2โหมดเท่านั้นคือโหมด Blood Money กับโหมด Heist นั่นเอง โอเค เราเป็นตำรวจเนาะ อันนี้ Stop Carrier อ๋อ เราต้อง ห้ามไม่ให้ศัตรูหยิบของไปได้
Check for suspects in cars!
อาบีจะยิงไม่โดน โอ้ จะบอกว่าโมเดลนี้ทำผมผิดหวังนิดนึงนะ เพราะมันออกแบบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ UP45 นี่ตัวดีเลย ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เลย แต่ก็รักนะปืนนี้ โอ้ยเราจะเจ็บเลย อุ้ยอุ้ยโอ้โหโห เฉียวหน้ากูเลยไง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ๋อพวกเดียวกัน อะไรวะทำไมเอาเฮ้ยเดี๋ยวอะไรเนี่ย กูรู้สึกช้าไปใช่ไหม เมื่อกี้นี้รู้สึกช้าไปใช่ปะ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เปลี่ยนเป็นโอเคเอาโหมดเดิมเลยแต่เปลี่ยนปืน customize ดูซิมีปืนอะไรบ้าง ปีละสูตรต้องโอ้เก็บตังค์ว่ะ อูซี่ โอเคใช้ UMP ไปนี่แหละ โอเค ขับฮอให้ตายผมก็ไม่ขับอีกแล้ว เขตกับซี Battlefield Series แล้วอุ้ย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  โหหน้าหลังหน้าหลัง หลังอีกโอ้โห เฮ้บนหัว น่าจะมีทำไม beta ถึงไม่มีทีม deathmatch นะไม่เข้าใจ มันจะได้เล่นง่ายๆหน่อย โอเคขับรถ โอเคมีมอไซค์
Hey, pick me up!
โอ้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 
Sniper!
หลังนี่ว่า
Sniper! We got a suspect here!
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โห ถ้ากูจะสู้ยังไงวะฮะไซกะ.308อ๋อไซกะหัวกระสุน.38เอ้ย308โอเคลองเล่น sniper สู้พวกมันดีไหมเนี่ย โอ้ทีมนี่จะแพ้เลยนี่หว่า ไปจุดอื่นเลย รถก็ไม่มีสักคันโอ้โหเฮ้ยแต่ก็ปลอดภัยวะ เฮ้ยมันยึดเลยนี่หว่าโอ้โหแล้วจะไปถึงไหมเนี่ย อย่าไปแล้ว ก็จริงผมไปไม่ทันแน่นอนวิ่งอย่างเดียวอะโอเคขอขึ้นรถด้วยขึ้นรถด้วยขึ้นรถด้วยโอ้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 ไม่จอดให้กูเลย ไม่จอดเลยอะไรวะโอ้ ไม่ถึงอ่ะ เหมือนว่าจะจบเกมแล้วล่ะ ชัดเจนครับ Protect the wall อ๋อ ของโผล่มาแล้วต้อง นี่ไอ้นี่ดีกว่า ไปไหนฮะ โอ้ได้ไงพุ่งพลาดพุ่งพลาด
Shit, officer down! See the sniper!
เอาดิ
Right there!
อะไรเรา โอเค อยู่ตรงนี้นานๆไม่ดี ไม่โดนเว้ย อุ้ย อะไรวะ R700 LTR แต่วันนี้เล่นนานนี่หว่า โอเค ดูซิ น่าจะเก็บพอซื้อนี่ได้ละมั้ง P36 ยังไม่ได้เว้ย อ่ะ เปลี่ยนคลาสบ้าง แต่ customize ก่อน แต่งกล้อง โอเค นี่เล่นรอบนึงแล้วผมไม่ได้แต่งกล้องไง โอเค
Right there!
ไม่ตาย เรื่อยๆ จะแพ้ไหมเนี่ย ผมว่าแพ้จริงๆ กระเป๋าอยู่นี่ เฮ้ย มันห้ามไปจุดไอ้นี่ดีกว่าขอรถไม่มีอีก พอจะรอรถสปอนนี่ก็นายโขอ่ะ ไอ้รถตามชายนี่ก็ขับไม่ได้ เราต้องหยุดพวกนี้ได้ ซึ่งเป็นอะไรที่ยากยาก นะ ถ้าคนเล่นไม่เป็น กราฟิกผมก็ปรับแบบ normal นะครับ อ้าวขอเอ้ยอยู่หลังนี่ว่าว่ะโอ้โหข้างบนด้วย ข้างหลังอะไรกูจะขึ้นไปยังไงวะ มีลิฟต์อ้าว จบ แพ้ครับ เล่นอะไรผมไม่รู้เรื่องเลยเราเล่นตอนเนี้ยโอ้โห โอเคก็เล่นให้ดูคร่าวๆครับว่าสภาพโดยรวมเป็นยังไงไม่ได้เล่นมาโชว์เทพนะ โอเค ก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ